เมื่อวันพระแรม สิบห้า ค่ำเดือน สี่ ที่ผ่านมา สาธุชนได้พร้อมใจกันสั่งสมบุญร่วมกัน เนื่องในวันพระ ณ วัดพระธรรมกายโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น โดยกัลยาณมิตรชฎารัตน์ คาโต้ ได้จุดเทียนธูปบูชาพระพุทธ กัลยาณมิตรจันเพ็ญ นิชิโอกะ และกัลยาณมิตรทาเคชิ สุมิดะ จุดเทียนธูปบูชาพระธรรม พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดพระพุทธมนต์ บทธรรมนิยาม ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้ทอดผ้าบังสุกุลถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ นำโดยพระมหากิตติฤทธิ์ อิทธิญาโน เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายโอซาก้า ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านก็ได้นำคณะสงฆ์ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคล และอุทิศบุญนี้ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ทั้งยังได้นำทุกท่านนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนาร่วมกัน จากนั้นเป็นพิธีจุดประทีปและถวายดอกไม้บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร เป็นกตัญญูบูชาธรรม โดยได้ความเมตตาจากพระมหานันทวัฒน์ ธรรมนันโท ท่านประธานสงฆ์ นำประกอบพิธีกรรม ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่น และทุกท่านต่างก็มีความสุขที่ได้สั่งสมบุญสร้างกุศลให้กับตนเองและหมู่ญาติร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ